เมื่อเราหัดทำไส้กรอกอีสาน อันนี้เป็นไส้คอลลาเจนนะคะ ซื้อมาจากวอลมาร์ทในราคา สิบ เหรียญ เครื่องยัดไส้กรอกในราคา สิบห้า เหรียญ เราก็เตรียมไส้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องเอาไส้คอลลาเจนแช่น้ำประมาณ สิบ นาที แล้วก็สับให้แห้ง แล้วก็เอาไส้คอลลาเจนใส่เข้าไปในตัวเครื่องยัดไส้กรอกอีสานนะคะ ใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มไส้เพื่อไม่ให้มีอากาศอยู่ข้างใน แล้วก็ยัดไส้ที่เตรียมแล้ว ลงในเครื่องบีบไส้กรอกอีสาน
นี่เราจะใส่อีก
เมื่อไส้เต็มแล้วเราก็ใช้ตัวดันกดลงไป เวลาบีบมันก็จะดันไส้ออกมา เราไม่ต้องทำให้ไส้กรอกมันแน่นไปนะคะ พยายามทำหลวมๆเข้าไว้เวลาไป air fry ตัวไส้มันจะได้ไม่แตก พอเสร็จแล้วเราก็มัดปากนะคะ ออกมาเป็นหน้าตาไส้กรอกอีสานไหม แต่เหมือนไส้อั่วซะมากกว่า เดี๋ยวคราวหน้าต้องลองมัดให้มันเป็นไส้กรอกอีสานแล้วกัน ตอนนี้เราทำแบบนี้ไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มจิ้มจิ้มให้ทั่ว ให้อากาศมันออกมานะคะ พอจิ้มทั่วแล้วเราก็ใส่ไว้ในกะละมัง เอาไว้อุณหภูมิห้องประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน แล้วเจอกัน อี พี สอง นะคะ บ๊ายบาย